สุขสบายดีเนาะมืัอนี้มาพบมาพอกับโซงใบลมคนสวนซาแนเอลนะพี่น้องเนาะมืัอนี้สิมาให้อาหารเป็ดให้อาหารไก่้นะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นยั่วกล้วยซับนะพี่น้องเนาะซับให้มันละเอี้ยนะพี่น้องเนาะ ແລະມັນຈະເປັນຫຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະເອົາຍົກກວຍສັບປະສົມກັບຫຳເນາະາອນ แา้เราก็สนมาผสมเข้ากันเลยคุณนองนะ ส่งให้เข้ากันนะพี่น้องจิงเป็นแบบนี้เลยพี่นะ้อง ให้อาหารเป็ดให้อาหารไก่ายามแรงเนาะพี่น้องเนาะอาหารเฮากบา็บ่ได้เฮาบ่ได้ใส่หัวอาหารเนาะพี่น้องมีแต่ตนกล้วยับแล้วก,ก็หเนาะพี่น้องเนาะมันก็กินพี่น้องเลี้ยงแบบลดต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะ ไก่แม่นึ่งกับพักยุ่เคาะคนนู้พี่น้องเนาะมันก็กลิ่นดีอะไรนั้งพี่น้องเนาะเป็ดไก่กับไงปกตินะพี่น้องตุยพีคือกันเอาเลี้ยงประหัวอาหารแล้วมันใช้ต้นทุนหลายน้พี่น้องเนาะอันนี้เอาเลี้ยงแบบ ลดต้นทุนนอพี่น้องเนาะเลี้ยงตามธรรมชาติตามปุญญาตายายพ่อแม่พาเลี้ยงเนาอพี่น้องเนาะแล้วคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พี่น้องขอขอบใจสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมเนาะขอภาคส่องในน้อยส่องใบลงคนสวนไว้ใ,ในอมอกอมใจ fc เมื่อทุกทุกท่านเดอ้อ อ่สุดท้ายนี้ก็ขอกล้าวความสบายดี